ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับก็ถึงช่วงเบรกสุดท้ายของรายการตามเซียนส่องพระนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับคุณแม่นะครับ
ค่ะ
บุญเรือนตรงบุญเติม
ใช่ค่ะ
นะครับวัดสารนาถหรือวัดอาวุธและวัดสัมพันธวงศ์สามวัดนี้เป็นที่เชื่อมโยงและก็คุณแม่ผูกพันทั้ง3วัด
ใช่ค่ะ
วัตถุมงคลของท่านดังทั้ง3วัด
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ก็คือว่าอยากจะแนะนำแฟนรายการนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะก็สามารถไปกราบคุณแม่ได้ที่วัดอาวุธนะคะหรือวัดสัมพันธวงศ์
ครับ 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 ครับผม
ส่วนท่านที่อยู่ทางภาคตะวันออกซะหน่อยก็แวะไปกราบนมัสการท่านได้ที่วัดสารนาถจังหวัดระยอง
ครับ ใช่ครับผม
อยู่อำเภอแกลงนะคะไปได้ทั้ง3วัดนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ย
ครับผม ครับ
ศึกษาปฏิบัติ
ครับ
กรรมฐานเนี่ยที่วัดสัมพันธวงศ์นะคะเนื่องด้วยสามีคุณแม่เนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่สน.ใกล้ๆวัดสัมพันธวงศ์
ครับ ครับผม
นะคะก็ท่านก็ไปปฏิบัติอยู่เป็นเวลาหลายปี
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ได้มาสร้างวัตถุมงคลอยู่ที่วัดอาวุธ
วัดอาวุธนะครับ
นะคะออกพระพุทโธน้อยนะคะในยุค2494ถ้าอยู่จำไม่ผิดนะคะ
ครับ ครับ และมาสร้างพุทโธใหญ่ที่วัดสารนาถ
ส่วนวัดสารนาถ ส่วนวัดสารนาถถือว่าคุณแม่เป็น หลักเลยในการก่อตั้งนะคะในการร่วมสร้างวัดสารนาถนะคะแล้วก็ทางยอดด้านบนของโบสถ์นะคะที่อยู่องค์ทองทองที่อยู่ด้านบนสุดนะคะคุณผู้ชม
ครับ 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 ครับ
พระพุทโธคัง
ครับผม
มีองค์เดียวองค์แรกไม่องค์เดียวในประเทศไทยในโลกนี้
คุณแม่สร้างองค์เดียวนะฮะและมีคนมาให้5
นะคะ
ล้าน10 ล้านยังให้จำหน่ายไม่ได้
ค่ะ
คือเป็นของสมบัติของวัดแล้วก็เป็นสมบัติของประเทศเลย
ใช่ค่ะ ประดิษฐานอยู่ด้านบนของยอดโบสถ์นะคะมีองค์เดียวในโลกนะคะ
ครับ ครับผม ฮะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอันนี้คุณแม่สร้างนะคะคุณแม่ร่วมสร้างแล้วก็นำมาสมโภชคือทำอะไรที่วัดเนี่ยคือคุณแม่ร่วมสร้างวัดเป็น
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเป็นแรงกำลังใหญ่เลยนะคะในการสร้างวัดสารนาถ
ใช่ครับ ครับผม
นะคะซึ่ง ท่านเห็นอันนี้เป็นบ่อน้ำค่ะ
ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะในเทศกาลช่วงกินเจคนจีนเนี่ยก็คือว่าเขาเคยมี
ครับ
การเข้าทรงนะคะเซียนฮุกโจ้
ครับ ครับ
บอกว่าให้มานำน้ำในบ่อนี้นะคะ
ครับ
ไปทำน้ำมนต์
ครับผม
นะคะซึ่งก็เลยเป็นที่กล่าวขวัญกันว่าแม้กระทั่งเซียนหรือเทพเทวดาเนี่ยยังรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคุณแม่
ครับ ครับผม
นะคะเพราะนี้เป็นบ่อน้ำที่คุณแม่ได้อธิษฐานไว้
ใช่ครับ
นะคะก็เขาก็ยังมาเรียกได้ว่าข้างในยังมีน้ำอยู่นะ
มีน้ำมีทรายกรวด
ค่ะนะคะก็นำมาเป็นน้ำมนต์นะคะถือ
นะครับ ครับทรายกรวดหรือว่าศิลาแรง
ศิลาน้ำ
อ่ะศิลาน้ำ
นะคะถือว่าเป็นของอธิษฐานของคุณแม่
ครับผม
นะคะเพราะว่าของคุณแม่ที่อธิษฐานเนี่ยคือมีเยอะมาก
ใช่ครับ
มีทั้งปูนไพรสมัยก่อนนะพริกไทย
ครับ ฮะ
คือหลายๆอย่างที่คุณแม่อธิษฐานเนี่ยเนื่องด้วยให้คนไปรักษา
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ในยุคก่อนเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับชาวบ้านไม่ค่อยมีสตุ้งสตัง
ครับ
นะคะของอะไรในครัวทัพพีถุงอะไรเนี่ยของคุณแม่เนี่ย
ครับ
ก็คือว่าในยุคนั้นเนี่ยนำมาให้คุณแม่อธิษฐานแล้วก็นำไปใช้
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เจ็บเขาเรียกหายป่วยหายไข้กันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่เนี่ยเลยเป็นที่เคารพนะคะแล้วก็ท่านใจดีด้วย
ครับ ครับผม
อันนี้บริเวณของวัดสารนาถสวยงามมาก
ก็จะมีเจดีย์ล้อมรอบทั้งหมดกี่องค์นะครับคุณยี่หวา
83 องค์
83 องค์นะครับ
ค่ะตรงกับมงคลในพระพุทธศาสนา
ครับผม
นะคะจะเป็นเจดีย์เล็กๆเขาเรียกเป็นกำแพงแก้ว
ใช่ครับ
นะคะสวยงามมาก
วัดใหญ่มากและวัดสะอาดมากๆนะครับคุณผู้ชมไปเนี่ยจะงงนะฮะวัดใบไม้สักใบแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บริเวณรอบโบสถ์นะคะทั้ง4ทิศเนี่ยจะประดิษฐานด้วยเจดีย์จำลองอย่างอันนี้ก็คือพุทธคยานจากจำลองจากประเทศอินเดีย
นะครับ ครับผม ใช่ครับ
นะคะก็คือว่าแต่ละมุมเนี่ยก็จะมี ประดิษฐาน4องค์ค่ะที่เป็นเจดีย์มีพระปฐมเจดีย์จำลองจากนครปฐม
ครับ ครับ ครับผม
มีพระธาตุชยา
ครับ
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผม
แล้วก็ พระธาตุพนม
ครับ
จากจังหวัดนครพนม
4 จังหวัดเลย
ใช่ค่ะทั้ง4มุม
ครับผมนะฮะ
นะคะจะประดิษฐานอันนี้บริเวณด้านหน้าของวัด
ด้านหน้าป้ายเข้าวัดนะฮะ
นะคะทีนี้คุณผู้ชมที่อยากจะได้วัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ครับ
เราไม่มีโอกาสใน
ครับ
ด้วยวัตถุมงคลเก่าราคาค่อนข้างสูงแล้วแต่ว่าอย่างที่หวาย้ำว่าคุณแม่ท่านรู้ล่วงหน้านะคะ
ทันท่าน ใช่ครับ ครับ
ท่านได้บอกกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ว่ารูปเหมือนหรือว่าวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับของท่านเนี่ย
วัตถุมงคล ครับ
นะคะท่าน อธิษฐานไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าคุณผู้ชมถ้าตั้งจิตตั้งใจศรัทธาท่านเนี่ยนำไปใช้เกิดสำเร็จสำฤทธิ์ผลแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ก็ทีนี้ในรายการมีวัตถุมงคลของวัดสารนาถนะคะนำมา
อันนี้คือพุทโธคลังนะฮะที่คุณแม่สร้างไว้ รูปเดียวเดี๋ยวผมจะสอบถามทีว่า7
ใช่ค่ะ
นิ้วหรือ9 นิ้ว
ใช่ใช่พอดีลืมหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมค่ะอันนี้มีองค์เดียวในโลกเลยนะคะคุณผู้ชมประดิษฐานอยู่ที่วัดสารนาถ
นะครับ ครับผม ครับ ครับ
นะคะคุณแม่บุญเรือนท่านได้สร้าง
คือรุ่นนี้ก็มีจัดสร้างนะครับมีแค่19
ค่ะ
องค์แต่ยังไม่รู้ว่าให้บูชาองค์เท่าไหร่
อ๋อค่ะอ๋อมีแบบ
นะฮะไม่รู้หมดหรือยัง
เป็นรูปแบบพิมพ์ของพระพุทโธคัง
ถอดแบบมาเลยนะครับปั้นเหมือนมากนะฮะแต่ยังไม่รู้ว่าให้บูชาองค์เท่าไหร่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะสอบถาม ค่ะเดี๋ยวเราจะสอบถามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ที่มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชานะคะคุณผู้ชมก็จะมีพระบูชา
ครับ ครับ
ขนาด5นิ้วนะคะเป็นรูปเหมือนของคุณแม่บุญเรือนนะคะ
ครับ ครับ
บูชาองค์ละ 2,500 บาท
ครับผม
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังมีไม่เป็นไรไม่ทันไม่เป็นไรนะยังมีพระพุทโธคังโอเคพอดีว่าบอกข้ามนิดนึงภาพเลยเรียงไม่ตรงนะคะ
ครับผม ครับผม นะฮะ
อย่างองค์บูชาเนี่ยจะสร้างแค่108องค์เท่านั้น
ครับผม
นะคะเป็นเนื้อโลหะเพ้นสี
ครับ
หน้าเขาเรียกว่าขนาดเนี่ยอยู่ด้านหน้าจอเลยนะคะคุณผู้ชมฐานกว้าง
ครับ
5.5 นิ้ว
ครับ
นะคะความสูงเนี่ยประมาณ 8.3 นิ้วคุณผู้ชมสามารถนำไม้บรรทัดมาลองวัดดูได้
ใช่ครับ ครับผม
นะคะจะได้รู้ขนาดที่แน่นอน
นะฮะ
มีแค่108องค์เท่านั้น
และพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมที่คุณแม่จะนั่งแบบเป็นนั่งแบบเขาเรียกพิมพ์นิยม
นั่งพับเพียบ
หาแล้วคือเป็นพิมพ์ที่คุณแม่อธิษฐานไว้
ค่ะ
ว่ารูปนี้ใครได้ไปบูชาก็จะเกิดความสิริมงคลเพราะคุณแม่อธิษฐานไว้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่คือรูปเหมือนคุณแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์หมดนะคะอย่างที่หว่าย้ำคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเลยด้านใต้ฐานเนี่ย
ครับ ครับ
พิเศษนะคะจะอุดด้วยมวลสารสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นทรายทองเสกนะคะพลอย
ครับผม ครับ ครับ
หรือว่าเป็นข้าวตอกพระร่วง
ครับ
ซึ่ง ถือว่าทันในยุคคุณแม่
แล้วก็ศิลาน้ำ
ค่ะ พิเศษจริงๆ 2,500 บาท
นะฮะ ครับ
ถือว่าถูกมากๆ เป็นเนื้อโลหะด้วยนะคะถือว่าราคาไม่แพง
ครับ ใช่ครับ
นอกจากนั้นนะคะ ยังมีเป็นรอยองค์
ครับ
นะคะ รอยองค์เนี่ยเป็นขนาดห้อยคอนะคะเป็นรูปเหมือนของคุณแม่บุญเรือน
ครับ
ตรงบุญเติมนะคะ ก็จะมีเนื้อเงินเนี่ย 1,500 บาท
ครับผม
นะคะ ส่วนเนื้อนวะโลหะเนี่ย 500 เท่านั้น
ครับผม
นะคะ เดี๋ยวหว่าขอเร็วๆเนอะเพราะรายการใกล้จะหมดแล้วค่ะ
นะฮะ อันนี้นวโลหะนะครับ500 บาทครับ
ค่ะนะคะ ส่วนเนื้อชนวนเก่านะคะ
ครับ
บูชาองค์ละ 200 บาท
ครับผม
นะคะ ถือว่าถูกมากๆเนื้อทองคำ 19 องค์
เนื้อทองคำก็อย่างที่บอกฮะ
42,000
ต้องเป็นทองคำ 96.5% ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
มารับเงินคืนที่ผมเลยนะผมอยู่ที่สถานีนี้หรือบ้านเลขที่ผม 84/2
ค่ะ
นะครับเบอร์โทรผมรู้กันอยู่แล้วนะฮะก็มาหาได้เลยเบอร์โทรนี้แหละครับที่หน้าจอนี่ฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โทรมาได้เลย
คืนเงินให้ได้เลยถ้าไปถึง 96.5 นะครับเฮียวศินทร์รับ
ค่ะ
ฟังไว้เลยนะฮะ
ค่ะเป็นทอง 96.5% นะคะ
ครับผม
บูชา 42,000 บาท
ครับ
ส่วนเนื้อทองชนวนเก่าเนี่ยองค์ละ 200 เท่านั้น
ครับผม
นะคะ ถือว่าราคาไม่สูงสำหรับยุคปัจจุบันแล้วก็คุณแม่เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าโชคลาภ
อธิษฐานได้นะ
ค่ะนะคะ ให้ระลึกถึงหน้าท่านให้มั่น
ครับ และส่วนพุทโธใหญ่นะฮะกัมโบ้หรือพุทโธกลางนะฮะอันนี้คุณผู้ชมนะเอาไปเลี่ยมพลาสติกนะฮะกันน้ำแล้วก็เวลาอาบน้ำอาบท่าหรือว่าอธิษฐานในน้ำแก้วน้ำเอาจุ่มอธิษฐานแล้วมาดื่มเป็นยาได้ทำน้ำมนต์
ค่ะ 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 ใช่ ทำน้ำมนต์ ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้ทางวัดอาวุธอาจารย์อ้วนก็บอกมานะครับคุณนัทก็พูดให้ฟังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ดูด้านหน้านี่เลยนะฮะนี่นะฮะ
แต่แนะนำให้คุณผู้ชมไปเลี่ยมก่อนนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเป็นกันน้ำไปเลย
ต้องเรียบก่อนฮะ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็อธิษฐานขอคุณแม่
ครับ
จุ่มลงไปในน้ำเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมแล้วก็นำน้ำมาดื่ม
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกวันเป็นดีหรือว่า
เพราะว่ามีมวลสาร2497ของคุณแม่ผสมอยู่
ใช่ค่ะเป็นมวลสารของพระพุทโธน้อยเลย
ครับผม ใช่ครับ
ในปีนั้นนะคะเพราะฉะนั้นองค์ละ
ครับผม
200 บาทเท่านั้นถูกมากๆ สนใจนะคะ 0876864999 ค่ะ
ครับผมฮะเวลาหมดไวเหลือเกินนะครับเวลาหมดเวลานะครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะ ยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับขอบคุณทุก SMS ครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ